ฉันใช้เวลาเกือบ3 เดือนในการสร้างบ้านต้นไม้ให้กับลูกสาวคนเล็กของฉัน ที่นี่มันมีทั้งสไลเดอร์ชิงช้า มีหน้าต่างประตู รวมไปถึงสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับบ้านหลังหนึ่ง ให้ตายเถอะ ฉันยังไม่ได้หุ้มฉนวนปลั๊กไฟนี่ รวมไปถึงระบบทำความร้อนและความเย็นอีกด้วย โครงสร้างมหึมานี้ เป็นการผสมผสานที่สวยงามระหว่างอพาร์ตเมนต์เต็มรูปแบบ และสนามเด็กเล่นของแมคโดนัลล์ ฉันภูมิใจอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ต้องบอกว่าคำพูดของเธอทำให้ความจริงกลายเป็นความจริงขึ้นทุกครั้ง ทุกครั้งที่ภรรยาของฉันนั้นบอกว่า ฉันเนี่ยทำมากเกินไป พูดตามตรงอะนะ มันทำให้เธอเนี่ยพูดถูกมากขึ้นเพราะลูกสาวของฉันนั้นอายุแค่4 ขวบเท่านั้นเอง ตอนที่ฉันสร้างบ้านต้นไม้ ก็เหลือเวลาดีๆเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนที่ฤดูใบไม้ผลิจะหมดลง ลูกสาวของฉันเนี่ยก็มีเวลาเพียงแค่3 วันเท่านั้นที่จะเล่นนอกบ้านและก็สร้างสรรค์ผลงานของเธอ แม้ว่าฉันจะติดเครื่องทำความร้อนไว้ในนั้น ลูกสาวของฉันก็ไม่ใช่แฟนตัวยงของการออกไปเล่นหิมะข้างนอก เว้นแต่เธอเนี่ยจะเปลี่ยนงานใหญ่ให้ไปเล่นเลื่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง สิ่งนี้แหละที่ทำให้ฉันนั้นผิดหวังเล็กน้อย แต่เธออายุแค่4 ขวบเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงเข้าใจ
เขาคือใคร เธอพูดกับฉัน เมื่อเห็นฉันนั้นเดินเข้ามาในบ้าน ใคร ใครเป็นใคร ฉันไม่เห็นมีใครอยู่ข้างในบ้านต้นไม้เลย เขาไปแล้วงั้นเหรอ เธอตอบโดยไม่สนใจคำถามของฉัน และเธอก็วิ่งผ่านฉันออกไปข้างนอก เกิดอะไรขึ้น ฉันคิดกับตัวเองขณะที่ฉันเนี่ยมองเธอปีนบันไดขึ้นบ้านต้นไม้ พ่อบอกฉันว่าคุณเจอใครเหรอที่อยู่บนบ้านต้นไม้น่ะ ไม่ ผู้ชายคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงล่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาเข้าไปในบ้านต้นไม้ได้อย่างไร เขาน่ากลัวมาก ปากของเขาก็ดูแปลก และดูเหมือนว่าเขามีบาดแผลเต็มตัวไปหมด คุณรู้ไหม เขาเข้าไปในบ้านต้นไม้ของคุณได้อย่างไร ฉันพูดขึ้นโดยสงสัยว่าฉันต้องอัปเกรดระบบความปลอดภัยในบ้านหลังนี้แล้ว ฉันไม่รู้ ฉันแค่เล่นชิงช้า แล้วก็เข้ามาเล่นของเล่นในบ้าน แล้วเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านต้นไม้งั้นเหรอ ภรรยาของฉันถาม ไม่ เขาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ เธอพูดพร้อมชี้ไปที่หัวของเธอ ฉันและภรรยาสบตากัน และทั้งคู่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก โดยคิดว่ามันก็เป็นแค่จินตนาการของเธอเท่านั้นเอง กลางสัปดาห์ที่2ถัดไปจากช่วงบ่ายที่ไม่ธรรมดา ลูกสาวของฉันวิ่งเข้าไปในบ้านต้นไม้อีกครั้ง แล้วก็กรีดร้องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งในบ้านต้นไม้ ครั้งนี้ฉันวิ่งออกไปในบ้านต้นไม้ทันที และพังประตูเข้าไปก็พบกับห้องที่ว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่ง ฉันหงุดหงิดและเริ่มรำคาญกับสถานการณ์ที่ฉันหันหลังกลับและเริ่มวิ่งออกจากบ้านต้นไม้ ขณะที่ฉันเดินผ่านประตู ข้างหลังฉันได้ยินเสียงแตกและเสียงดังตุบราวกับว่ามีบางอย่างถูกกระแทกและแตกหัก ฉันหมุนตัวไปรอบๆและมองผ่านประตูจากด้านหลังออกไปที่บ้านต้นไม้ ไม่เห็นอะไรเลย นึกว่าจะเดินกลับเข้าไปตรวจอีกรอบดีล่ะ เมื่อเท้าของฉันก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาในบ้าน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แสงจากดวงอาทิตย์ที่ลอดผ่านหน้าต่างก็หายไป เหล็กและคอนกรีตขึ้นสนิมล้อมรอบตัวฉัน และทุกอย่างก็อาบไปด้วยแสงสีแดงเข้ม ที่เป็นลางร้าย แสงเหนือศีรษะวูบวาบโผล่ขึ้นมา ทำให้ฉันเหลือบมองเพียงแวบเดียวถึงความสยดสยองที่ฉันถูกล้อมรอบ เกือบทุกพื้นผิว ดูเหมือนถูกคืบคลานชั้นหนา นั่นมันเหมือนเลือดที่แข็งตัว โซ่ที่ห้อยลงมาจากเพดาน และปิดท้ายด้วยตะขอแบบเดียวที่คุณจินตนาการได้ เสียงกึกก้อง ดังขึ้นข้างหลังฉัน และฉันก็หันหลังกลับไปครึ่งหนึ่ง หวังว่าจะได้เห็นทางออกไปสู่สนามหญ้าหลังบ้านของฉัน ฉันไม่เห็นประตู ประตูที่ฉันหวังไว้ แต่ฉันเห็นแค่ชายร่างใหญ่ สูงเกือบ7 ฟุต เป็นคนที่ดูมีกล้ามเนื้อ เป็นคนร่างกายแข็งแรง เขาไม่สวมเสื้อผ้า แต่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นคนผิวสีดำหรือแค่เปื้อนเลือด ริมฝีปากของเขา และฟันของเขา มันถูกฉีกออกและแทนที่ด้วยตะปู สกรูและใบมีดโกนที่เป็นสนิม ดูแล้วมันช่างน่าหวาดเสียวอยู่ตลอดเวลา แผลเป็นขนาดใหญ่ยักษ์ และการเย็บแผลขนาดใหญ่ ชายร่างใหญ่ยกแขนออกมา และฉันสังเกตว่าตะปูและสกรูขนาดใหญ่ ก็ยื่นออกมาจากผิวหนังของเขาเช่นเดียวกัน เลือดหยดออกจากร่างกายของเขาในแต่ละมุมแต่ละจุดที่มีบาดแผล โอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฉันตะโกน พร้อมกับหันหลังแล้ววิ่งให้เร็วที่สุด แสงสลัวสลัวลิบหลี่ทำให้ฉันนั้นลื่นสะดุดหกล้ม เตะตะขอเตะโซ่ที่วางอยู่กับพื้นซึ่งไม่ค่อยได้สังเกตเห็นมาก่อน ชายคนนั้นส่งเสียงฮืดฮืดตะโกนอีกครั้งขณะที่มันไล่ตามฉัน ฉันกรีดร้องแล้ววิ่ง สะดุดและม้วนตัวเบียดเสียดไปที่เท้าของฉัน กรีดร้องแล้ววิ่งต่อไป ฉันชนกำแพงอย่างงุ่มง่ามเมื่อพยายามมองย้อนไปที่ข้างหลัง เพื่อดูว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเข้ามาหาฉันมากแค่ไหน มันใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ฉันวิ่งและสัมผัสไปตามกำแพงเพื่อพยายามหาทางออก ฉันรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และลุกขึ้นยืนและเริ่มวิ่ง ฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ข้างนอกแล้ว ฉันอยู่ที่สวนหลังบ้านอีกครั้ง ไอ้บ้าเอ้ย ฉันอุทาน อย่างใจหาย มองย้อนกลับไปที่บ้านต้นไม้ หัวใจเต้นแรงอย่างโกรธเกรี้ยว สมองของฉันมีปัญหาอย่างยากลำบากในการพยายามเข้าใจกับสิ่งที่ฉันเพิ่งเจอมา มันเป็นภาพหลอนหรือเปล่าวะ ฝันร้ายที่เกิดขึ้นจากความเครียดหรือเปล่า ฉันไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่ฉันเห็นหรือสิ่งที่ฉันเพิ่งผ่านมาได้ ฉันเดินกลับไปที่บ้านอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกไม่สบายใจก็ท่วมร่างกายฉันอยู่ตลอดเวลา ภรรยาของฉันยืนอยู่ที่ประตูหลังเห็นหน้าของฉันเนี่ย อะไรอะไรอยู่ในบ้านต้นไม้หลังนั้น ฉันหัวเราะอย่างประหม่ากับการเลือกคำพูดของเธอ แต่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ฉันแค่บอกเธอไปว่า ฉันไม่ได้ทำ ลูกสาวของฉันต้องการกลับออกไปในวันรุ่งขึ้น และฉันปฏิเสธที่จะให้เธอเนี่ยออกไปที่นั่นตามลำพัง เมื่อเราออกไปที่นั่น ฉันก็ก้าวผ่านทางเข้าประตูก่อน บอกลูกสาวให้ยืนรอสักครู่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันยืนอยู่ในทางเข้าประตู แล้วปล่อยให้ลูกสาวฉันเข้าไป ในขณะที่ฉันน่ะสังเกตห้องเพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ ดูเหมือนเธอจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ เมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ ฉันตัดสินใจที่จะละทิ้งประสบการณ์ก่อน ฉันไม่เชื่อเรื่องราวอาถรรพ์นี้หรอก แต่ฉันไม่สามารถเอาภาพบ่ายวันนั้นออกไปจากหัวฉันได้เลย มันทำให้ฉันเนี่ยสงสัยว่ามีความจริงอะไร หรือมีอะไรซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้กันแน่ ไม่กี่วันต่อมา ฉันกำลังยืนอยู่ในห้องครัว กำลังขนเครื่องล้างจาน และได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากบ้านต้นไม้ที่ฉันสร้างให้ลูกสาวฉัน กังวลและสับสนจึงมองไปที่นั่นและยืนยันว่าใช่นั่นคือลูกสาวฉัน กระวนกระวายใจและเริ่มเดินไปยังบ้านต้นไม้ ไม่อยากเข้าไปในโครงสร้าง ก็ตะโกนออกมาจากพื้นที่ เฮ้ย มีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า ฉันพูดติดอ่างด้วยความวิตกกังวล ไม่มีการตอบกลับ สวัสดี มีใครอยู่ไหมนะ คำตอบเดียวคือเสียงกรีดร้องอีกครั้ง คนนี้เจ็บปวดน้อยกว่าผู้หญิงมากและมีสัตว์ร้ายอยู่ในลำคอ อะไรนะ ฉันพึมพำเบาๆ แต่กลับถูกขัดด้วยเสียงกรีดร้องอีกครั้ง อันนี้กลับฟังดูคล้ายกับผู้หญิงที่เจ็บปวดมากขึ้น ด้วยความไม่พอใจกับความคิดนี้ ฉันจึงตระหนักว่า จะต้องขึ้นไปที่นั่นและหาคำตอบ ร่างกายของฉันเริ่มสั่นเทา เมื่อฉันบังคับตัวเองให้ปีนบันไดต้นไม้ขึ้นไป ให้ตายเถอะ ฉันเสียสติไปแล้วแน่ๆ ฉันพูดกับตัวเองขณะที่ยืนอยู่ที่นั่น และมองผ่านประตูเข้าไปในห้องว่างเปล่า ฉันต้องจัดการเรื่องไร้สาระของฉันจริงๆ มันเริ่มน่าละอายขึ้นมาแล้ว ฉันหันหลังเดินกลับไปที่บ้าน และทันใดนั้นหางตาของฉันก็เห็นอะไรบางอย่างภายในห้อง ฉันมองย้อนกลับไปและสังเกตเห็นปลายหมึกสีชมพูยัดไส้ตัวเล็กๆ นอนอยู่บนพื้น ข้างๆโซฟา ไอ้เวรฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาตุ๊กตาสัตว์มาที่นี่ ฉันพูดกับตัวเองเบาๆ ขณะที่เริ่มเดินเข้าไปคว้ามัน อีกครั้งเมื่อฉันก้าวผ่านเข้าไปในประตู แสงก็จางหายไป แสงสีแดงและแสงริบหรี่ก็เริ่มกลับมา และเสียงกรีดร้องก็ดังก้องไปทั่ว เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดอันน่าสยดสยองดังก้องไปทั่วอากาศ ฉันกลับมาที่โกดังนรกนี้อีกครั้ง ความคิดแรกของฉันนั้นคือวิ่งไปที่ประตูอีกครั้ง แต่เมื่อมองไปทางนั้นประตูก็หายไป สถานที่ที่ฉันอยู่นี้ทำให้ฉันหลบหนีไปตอนนี้ไม่ได้ มีอะไร นอกจากกำแพงคอนกรีตนี้ ที่ปกคลุมไปด้วยเลือด ความวิตกกังวลและความกลัวพุ่งเข้ามาในลำคอของฉัน ขณะที่เสียงกรีดร้องนี้ดังก้องไปทั่วห้อง และฉันก็มองไปรอบๆเพื่อหาแหล่งที่มาของเสียง ผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนโต๊ะกลางห้อง โดยมีชายร่างยักษ์อยู่บนตัวเธอและค่อมเธออยู่ หน้าอกและซี่โครงของเธอนั้นถูกตัดและฉีกออกจากร่างกาย เผยให้เห็นอวัยวะต่างๆของเธอ มีดขึ้นสนิมขนาดใหญ่แทงเข้าไปที่คอของเธอ และฉันไม่รู้ว่าเป็นไปได้อย่างไรที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องพูดถึงเสียงกรีดร้องนั้นเลย ชายคนนั้นหยิบลำไส้ของเธอขึ้นมา มือและดึงมันออกจากร่างกายของเธอ เขาพันอวัยวะของเธอไว้รอบตัวของเขาและลูบไล้ตัวของเธอ เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและอ้าปากค้าง แล้วก็ปล่อยเสียงตะโกนดังลั่นจนสะเทือนไปทั้งห้อง หลังจาก หลังจากตีไม่กี่ครั้ง เขาจะโยนก้อนลำไส้หรืออวัยวะอื่นไปทั่วห้อง มัน กระจายกระจายกระเด็นและกระแทกกับผนังหรือพื้น และเขาก็คว้า มือ ของเธอคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันเฝ้ามองภาพน่าสยดสยองจนตัวแข็ง เมื่อเห็นศีรษะของผู้หญิงคนนั้นถูกหั่นและโยนมาหาฉัน ฉันเกือบจะหมดสติไปเพราะความตกใจและความน่ารังเกียจ แต่กลับหลุดออกจากภวังค์และเริ่มวิ่งหนีไปแบบไม่รู้ทิศทาง รู้แค่ว่าต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ อีกครั้งสะดุดล้มสะดุดแล้วสะดุดอีก พบผนังฝั่งตรงข้าม ฉันเริ่มรู้สึกถึงความมืดสนิท เพื่อมองหาประตู ฉันได้ยินเสียงตะโกนแล้วหันกลับไปในแสงสลัวๆ ฉันเห็นร่างใหญ่ ของชายผู้หนึ่งนั้นกำลังกัดเนื้อของหญิงสาวคนนั้นด้วย ฟันที่เต็มไปด้วยน็อตเต็มด้วยใบเลื่อยที่ติดอยู่กับเหงือก จากนั้นพลิกโต๊ะกลับ เขาตะโกนออกมาอีกครั้ง และขณะที่เขาดูเหมือนกำลังเริ่มมองหาฉัน ฉันก็พบประตู ฉันกดและกระแทกประตูอย่างแรง แต่มัน ก็เปิดออกไม่ได้ การทดลองทางการแพทย์ที่ล้มเหลวของชายผู้นั้นได้ยินความพยายามของฉันและเริ่มต้นตามหาฉัน ฉันกระแทกประตูอีกครั้งไปอย่างแรงเรื่อยๆด้วยความตื่นตระหนก แต่ก็ไม่เป็นผล มันก็จะไม่ขยับเขยื้อน เขายังคงวิ่งตามมาเข้ามาหาฉัน เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉันถอยหลังไป 2-3 ก้าว แล้วอยู่ๆ ฉัน ก็เข้าไปอยู่ในประตู ถึงกระนั้น ฉันก็แทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆอีกเลย เขาเข้ามาหาฉันแล้วผลักฉันเข้าไปในประตู ประตูได้หลุดออกจาก การกระแทกขณะที่เราทั้งคู่นั้น กระแทกเข้ากับมัน เขาพังทลายลงเมื่อเราล้มลงทางประตู ขณะที่ฉันถอย ถอย ถอยหลังลงบันได และตกลงไปจากบันได สู่พื้นหญ้าที่สนามหลังบ้านของฉัน ร่างกายของฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันค่อยๆลุกขึ้นจ้องมองไปที่ประตู ด้วยความไม่อยากจะเชื่ออย่างยิ่ง ฉันยืนจ้องมองความรู้สึกชั่วนิรันดร์ก่อนที่ภรรยาจะออกมาถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอธิบายเรื่องที่น่าสยดสยอง และเมื่อเสร็จ เธอก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อตะโกนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการที่ฉันเล่า ภรรยาของฉันเป็นคนที่เชื่อโชคลาง มากมากกว่าเราทั้งสองคน ดังนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะเรียกเพื่อน เพื่อนที่รู้จัก ที่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ดังนั้นฉันจึงตกลงอย่างไม่เต็มใจที่จะให้หมอผีฮิปปี้ ผู้ที่มีคริสตัลเข้ามาเยี่ยมเยียน มาพิสูจน์เรื่องลี้ลับที่อยู่ในบ้านต้นไม้ของฉันหลังนี้